ซื้อมาแล้วมันบวมมันเสียแล้ว ก็เลยว่าเออไหนๆก็จะทิ้งแล้วนะ ก็เลยแบบอ่ะ
ไหนเห็นไหม
มาผ่าดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ
เห็นปะเนี่ยมันเป็นที่นอน แบบสูบลมอ่ะเออซื้อมาจาก Lazada เนาะเอามานอนได้กี่เดือนได้ไหม
เดือนกว่าๆเอง
เอออาจจะเป็นว่าห้องมันร้อนด้วยมั้งมันก็เลยแบบเสียง่ายมั้ง เออก็เลย
เขาไม่กล้าทำมาเขาเสียเขากลัวเสียง
ก็เลยจะผ่าดูแล้วกันว่ามันอยากรู้เหมือนกันข้างในมันเป็นอะไรครับมันทำไมมันพังง่ายจัง แต่ก่อนอื่นต้องเพื่อความปลอดภัยนะ
เออ
เอาลมออกก่อน
เออเอาเราบอกพี่ต่อยทำได้ไหมเขาไม่กล้า
เออ
เขากลัว
เดี๋ยวพี่เอาลมออกก่อน เอาลมออกก่อน พอประมาณแค่นี้แหละ น่าจะผ่าได้แหละไม่น่าจะระเบิดหรอก
อ่ะ
ยังกับงูเหลือมเลย อุ้ยเออ เดี๋ยวเห็นยี่ห้อไม่ได้
เดี๋ยวเห็นยี่ห้อใช่ไหม
เออเดี๋ยวหาว่าพาดพิง
ใช่ใช่
ยังไงอะผ่าเลยเหรอ
อย่างนี้แหละเพราะว่ามันเอาลงลำบากเข้ามัน
นี่เลยใช่ปะไม่ต้องมาผ่าตรงนี้ดีกว่าตรงที่มันบวมเนี่ย
ตรงที่มันบวมเนาะ อีกเหรอ เออมันเบาลงแล้วพี่ต่อย
ไม่เบาจริงนี่เลย
เอาอย่างนี้ก็ได้
ที่จะผ่าตรงนี้แม่งเลย
แนวสั้น
วันนี้ของที่เราจะใช้ผ่านะครับก็เป็นมีดคัตเตอร์ ต้องอธิบายไหมแล้ว นี่เลย
ๆเฮ้ยเสี่ยวอ่ะ
กรีด นี่แหละ
มีอะไรอ่ะ เราขออนุญาตยกกล้องนะทุกคนจะได้เข้าไปเห็นกันใกล้
ว้ายลงออกหมดแล้วล่ะ
ๆลมออกแล้ว
เฮ้ย
มันคืออะไรพี่ต่อยมันคืออะไรข้างใน ฮะคืออะไรอ่ะมีอะไรไหมอ่ะ
ก็มีเลย
ฮะมีหนัง
คุณเห็นไหมว่า กล้องไม่สั่นใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเขาเป็นคนดูให้ไม่สารเนาะเขาถืออยู่
แล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่าไกลๆไปไหนละ
มันไกลอยู่นี่
เออเดี๋ยวพี่เอา
เอ้ามันไม่มีอะไรเลยเหรอข้างในอ่ะ
มีดินี่ไงเห็นอยู่
ไหน
ใช่ยังเอ้า
มีอะไร
ไม่ต้องใช้กรรไกรเลยนี่หว่าฉีกไปเลย
โห
นี่ไง
ฉีกง่ายจัง
อ๋อ ที่มันแตกมันบวมเพราะว่า
คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
นี่ไง ที่มันแตกมันบวมเพราะว่าไอ้เนี่ยเหมือนอันนี้มันขาดออกอะเห็นป่ะเนี่ย
เออ
ไอ้ขาวๆเนี่ยมันเป็นแผงกั้นมันขาดออก
อืม
มันเลยลงมันเลยไม่ balance กันมั้งมันเหมือนไอ้ ขาวๆเนี่ยมันเหมือนยึดไอ้นี่ไว้เนี่ยเห็นปะยึดไอ้เนี่ย
ยืนระหว่างช่องเหรอ
เออ นั่นแหละ
อ๋อ
ให้มันได้สัดส่วนเป็นลอนๆน่ะ แต่พออันนี้มันขาดอันนึงก็เลยบวมแค่ตรงนั้นไง
อืม
ข้างในก็เป็นอย่างนี้นี่ เอาจริงมันก็ไม่ได้จะทนอะไรเท่าไหร่เลยนะเนี่ย
ใช่
มันเป็น
เออ <laughs> วัสดุแบบว่าข้างในแบบง่ายมากเฮ้ยมันฉีกง่ายมากเลยพี่ต่อย
ใช่ นี่ไง อ๋อ อืม ตัด
พี่ต่อยดูมันเนาะ ได้ชำแหละของเนี่ย
ตรงนี้มันจะมีแบรนด์เขาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวพลาดทิ้ง
ใช่ใช่เราต้องปิดแบรนด์
คุณก็ไปตัดต่อแล้วกัน นี่ไงข้างใน ไอ้ที่
เหมือนอันนี้เลยอะเหมือนงูเวลาที่เขาลอกคราบเลย
อันนี้ราคาไม่แพงมากนะ1,000 กว่าบาทจริงๆจริงๆเขาเอาไว้แบบนอนชั่วคราวอ่ะแต่เราเอามานอนอย่างนี้มั้งมันเลยไม่ค่อยทนมั้ง
เออน่าใช่
อันนี้ก็เป็นจุกอุ้ยน่ารักดีว่ะ จุกลมมันอะ ตัด
คือในห้องนี่คือแบบว่ามันแบบ มันพื้นที่มันไม่ค่อยกว้างไงเลยไม่ค่อยชอบซื้ออะไรแบบพื้นที่นอนถาวรอะต้องชอบนอนแบบว่าเป็นฟูกแบบว่านอนแบบเขาเรียกอะไรเหมือนของญี่ปุ่นอะเออ แล้วเราลองซื้อนี้มาดูซิว่ามันจะดีไหม
นี่ไงข้างในเป็นแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรละ ข้างในเป็นอย่างนี้หมดเลย
เนาะเหมือนเป็นตัวยึดเลยเนาะ
ใช่
ให้สูบลมมันก็ยึด
เป็นล็อก
สรุปไม่มีอะไรเลยพี่ต่อยตอนแรกเขาก็นึกว่ามันข้างในจะมีอะไรยัดไว้ข้างใน
ๆไม่มีมันเป็นอย่างนี้แหละแต่ตอนแรกที่เข้าใจว่าอันนี้เป็นยึดกันเฉยๆไม่ได้มีรูผ่าน
ก็มีแค่นั้นอะ
แบบว่ายึดกั้นเป็นลอนๆไว้
โอเค ก็ จบนะคะกับคลิปผ่านะคะวันนี้นะจริงๆเราอยากทำอย่างนี้มานานแล้วนะแต่คือแบบยังแบบไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่เดี๋ยวว่าจะหาซื้ออะไรมาผ่าบ้างอีกเนาะหามาลองดูแบบของแปลกๆมาแกะ
มาแกะดูข้างในไม่ได้ผ่า
ไม่ผ่าหรอกแกะดูชำแหละ
ของเล่นน่ะอะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะวันนี้ก็มาลองแกะ ชำแหละ ซากที่นอนนะคะจะทิ้งพอดี
มันเป็นที่นอนลม ที่นอนแบบสูบลม
โอเค ก็พี่ต่อยลากล้องหน่อย ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไปแล้ว สวัสดีครับ
บาย